สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งสิงเอยกันยายนปีหกเจ็ดนะครับ วันนี้เช้าวันสายๆวันอาทิตย์นะครับเนาะ สายๆเที่ยงๆวันอาทิตย์ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ หลังจากลุ้นรัฐบาลไทยเสร็จ เผื่อมีใครอยากต่อที่ฮานอยนะครับเนาะ แต่บางคนก็ไม่ลุ้นรัฐบาลไทยนะครับเนาะบางคนเขาบอก ฮานอยอย่างเดียว ลาวอย่างเดียวประมาณนี้ครับเนาะลาวกับลาวกับฮานอยอย่างเดียวนะครับเนาะ ก็ เราที่สะดวกนะครับใครชอบแบบนี้จัดแบบนั้นนะครับ <coughs> บ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะ ได้หมดเลยน้อยลาวไทย ชอบเสี่ยงโชคนะครับเนาะชอบลุ้น ชอบตัวเลขนะครับเนาะ ก็สำหรับคนรัฐบาลไทยก็ดีก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะวันนี้วันนี้วันศึกใหญ่ศึกเงินแสน ที่หลายคนรอคอยนะครับ สี่โมงเย็นขอให้รับข่าวดีกันทุกคนนะครับเนาะ ขอให้สอบผ่านกันทุกคนนะครับ ให้สอบผ่านกันทุกคน ได้เฮดังๆนะครับเนาะวันนี้วันหยุดด้วยวันอาทิตย์นอนลุ้นอยู่บ้านเลยนะครับ สบายๆ เช้าๆไปเที่ยงๆก็หาทำธุระอะไรไปก็ว่าไปนะครับ ตอนเย็นๆบ่ายๆเย็นๆก็มา ลุ้นกันอยู่บ้านนะครับเนาะ <coughs> รอเฮดังๆที่บ้านนะครับ ซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะขอให้ถูกหวยเป็นพอนะครับเนาะดีใจด้วยกับทุกคนนะครับ ก็ส่วนคลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับ ต่อจากสี่โมงเย็น ลุยฮานอยต่อก็ประมาณนี้ วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะก็คลิปพอทั้งมวลไม้อาหารปลานะครับ ที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิม ที่ตัวมาเที่ยวก็จะแนวทางก็ด้วยในตัวนะครับเน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ แนวทางก็ย้ำนะครับมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดค่ะเข้ากันไปเหมือนเดิม ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะมีถูกมีผิดค่ะเข้ากันไปเหมือนเดิม วันนี้ผิดวันหน้าแล้วก็ว่ากันไปเหมือนเดิม คนชอบตัวเลขนะครับ <coughs> คนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวาน รอบห้าโมงนะครับสองตัวล่างก็หนึ่งเก้า สามตัวบนก็เก้าห้าหนึ่งนะครับ รอบห้าโมง หนึ่งเก้ากับเก้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเราไม่มีนะครับเนาะ เสียดาย แต่เก้าห้าหนึ่งเราได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตรงๆเลย เก้าห้าหนึ่ง ถ้าเก้าห้าสอง ตัวเน้นเลยนะครับเนาะเต็มๆเลยพี่เขาเก้าห้าหนึ่งก็ดีพอไม่ได้นะครับเนาะดีพอไม่ได้ แต่เสียดายที่รอบสี่โมงครึ่งนะครับเนาะเสียดาย สี่โมงครึ่งพี่เขาไปออกสามสองล่างนะครับ เสียดายมาก แทนที่จะมาออกรอบห้าโมงหรือหกโมงหน่อยนะครับเนาะก็ไม่ได้ พี่เขามาออกตอนสี่โมงใจร้อนนะครับเนาะใจร้อนมากเลยทำไมใจร้อนอย่างนี้เสียดายมากตัวนี้เลยนะครับเนาะสองสามสามสองพี่เขาไปออก ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างที่เคยบอกนะครับเนาะแนวทางผมให้เน้นไปที่รอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้น แต่ถ้าใครจะไปจัดรอบอื่นก็แล้วแต่ครับเนาะเอาแต่สะดวก ประมาณนี้ มาที่รอบหกโมงนะครับรอบหกโมงสองตัวล่างหนึ่งแปด สามตัวบนก็หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งแปดกับหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งแปดไม่มีนะครับ หนึ่งหนึ่งสี่ก็ไม่มีนะครับเสียดาย ของเรามีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับ พี่เขาไปออกหนึ่งสี่ ออกตรงฟันหลอพอดีนะครับเนาะแน่นอนมากเลย แน่นอนมาก หนึ่งสามให้หน่อยก็ไม่ได้ ดันไปออกหนึ่งสี่นะครับเนาะก็ไม่มีนะครับหนึ่งสี่ เสียดายนะครับเนาะได้แค่เฉียดนะครับเนาะ รางวัลเฉียดไม่มีนะครับ เสียดายมาก ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่ง สองตัวล่างก็สามแปด สามตัวบนก็เก้าเก้าสามนะครับ เสียดายนะครับเมื่อวาน ฮานอยออกสวยนะครับเนาะ ออก จับหลักได้น่าจะได้บนได้ล่างแต่ก็ไม่ได้นะครับเนาะ รอบแรกหนึ่งห้าหนึ่งเก้า รอบสองหนึ่งสี่หนึ่งแปดนะครับ รอบสามคนสามเก้าสามแปด ของเราไม่มีนะครับสามเก้าสามแปดเรามีแต่สามห้านะครับเนาะ ก็เสียดายนะครับเนาะ ฮานอยจะอยู่ประมาณนี้นะครับฮานอย จับทางได้วันใดมีโชคได้บนได้ล่างเลยนะครับเนาะวันใดมีโชค มันก็ได้ไปเด้งเดียวนะครับเนาะได้ไปเด้งเดียว ไม่เป็นไรนะครับเนาะดีกว่าไม่ได้วันนี้ก็ลุ้นกันต่อนะครับเนาะวันนี้วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง ผมลงวันที่ผิดนะครับเนาะก็เอาที่ตัวเลขเป็นหลักนะครับเนาะผมลง ลงวันที่ผิด มันต้องหนึ่งกันยายนนะครับ ผมไปลงหนึ่งสิงหาคมเฉยเลย ตาไม่ดีครับเนาะตาลาย เอาตัวเลขเป็นหลักนะครับเนาะเอาตัวเลขเป็นหลักแจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็วันนี้เด่นหกเด่นสามนะครับเด่นหกเด่นสามจับคู่ สามสี่สามห้า สามเจ็ดหกสาม หกห้าหกเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นหกเด่นสาม จับคู่ สามสี่สามห้า สามเจ็ดหกสาม หกห้าหกเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ แปดคู่นะครับเนาะ ก็แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่หกเจ็ด หกสามแล้วก็สามเจ็ดนะครับ หกเจ็ดหกสาม สามเจ็ด เน้นในสามคู่ ชอบหมดนะครับเนาะไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่าเน้นสุดคือสามคู่นี้นะครับวันละสามคู่นะครับเนาะ ก็ชุดสามตัวนะครับผมมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มีห้าหกเจ็ด ห้าหกสาม ห้าสามเจ็ด ห้าเจ็ดสี่นะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ห้าหกเจ็ด ห้าหกสาม แล้วก็ห้าสามเจ็ดนะครับเน้นให้สามคู่นี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ ทั้งชุดสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะวันนี้วันที่หนึ่ง กันยายนปีหกเจ็ด วันนี้ทั้งศึกใหญ่ศึกเล็กนะครับเนาะรวมกันเลย ลุ้นกันมันนะครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสนแล้วก็ศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ ตามด้วยศึกเงินร้อยเงินพัน ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะก็ตัวนี้นะครับที่เน้นให้ วันละสามคู่นะครับเนาะวันนี้มีหกเจ็ด หกสามแล้วก็สามเจ็ดนะครับ หกเจ็ด หกสาม สามเจ็ดจัดไปนะครับเนาะจัดไป สามคู่นี้ งบน้อยนะครับเนาะพอได้ลุ้นกับเขาเผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะงบน้อย ถ้ามีงบก็อยากให้จัดทุกคู่นะครับถ้ามีงบ โอกาสลุ้นจะได้เยอะขึ้นนะครับเนาะจะได้เยอะขึ้นก็ประมาณนี้ ชุดสามตัวก็อันเดียวกันครับเนาะหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าหกสาม ห้าสามเจ็ด ตัวเดียวกันครับเนาะแค่เพียงตัวหลักร้อยมาวางไว้ข้างหน้าเฉยๆแต่ ช่างสังเกตนะครับก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะเนาะทุกคนเฮงรวยเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ